สวัสดีครับผมเชนธนานะครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นนาทีทองมาฝากกันนะครับแต่คุณผู้ชมต้องหยิบมือถือแล้วโทรให้ทันให้สิทธิ์แค่สองร้อยสายเท่านั้นนะครับวันนี้ชื่อโปรโมชั่นว่าซื้อสองแถมห้าไปเลยนะครับมาดูสินค้าหลักของเราก่อนนะครับอันนี้คือคอลลาเจนที่หลายคนเนี่ยยกให้ว่าเป็นคอลลาเจนกระป๋องสีทองนะครับวันนี้ผมจะมาชงให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นคอลลาเจนที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับผมจะชงแล้วก็วางทิ้งไว้แบบนี้นะครับซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยผมทำให้คุณพ่อในวัยเจ็ดสิบปีทานนะครับซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็ทานต่อเนื่องมาวันนี้ก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ทานอาหารครบห้าหมู่รวมถึงพรีเซนเตอร์ของเราครับสาวสวยน้องใบเฟิร์นนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของวัยรุ่นนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาทานนะครับผมเปิดโปรโมชั่นนาทีทองเลยดีกว่านะครับแต่ย้ำนะครับว่าให้แค่สองร้อยสายแรกเท่านั้นนะครับวันนี้ซื้อหนึ่งกระป๋องนะครับทานได้หนึ่งเดือน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสองกระป๋องนะครับ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับวันนี้ลดไปก่อนเลยครับเหลือ สองพันสามร้อยแปดสิบ นะครับและแถมฟรีอีกสามกระป๋องไปเลยนะครับรวมแล้วเป็นห้ากระป๋องสองแถมห้าเนี่ยอีกสองชิ้นก็คือนี่ครับเป็นครีมอิมนำนะครับตัวนี้เนี่ยกระปุกละห้าร้อยเก้าสิบ บาทแถมฟรีไปอีกสองกระปุกนะครับรวมแล้วทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับจ่ายเพียง สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับให้แค่สองร้อยสายนะครับพร้อมแล้วโทรมาที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับซึ่งการสั่งของของ Amado เนี่ยง่ายมากโทรมาบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับยังไม่ต้องโอนเงินนะครับพนักงานจะเอาโปรสองแถมห้านี้ไปให้ดูหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินเพียง สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นถ้ายังไม่มั่นใจนี่ครับให้ดูเลยครับชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็หนึ่งกระป๋องเนี่ยมี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะครับวันนี้นะครับสองร้อยสายเท่านั้นโทรมาที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับ
โปรโมชั่นนี้เฉพาะวันที่ ห้า ตุลาคมศกนี้เท่านั้น
ผมหยุดยิ้มไม่ได้ เพราะนี่คืองานของผม ส่วนเคล็ดลับต้องนี่ น้ำยาบ้วนปาก Oral-B ทรี ดี White ช่วยขจัดคราบและป้องกันคราบใหม่ ใช้คู่กันใหม่ ยาสีฟัน Oral-B ทรี ดี White White แล้วดี Oral-B ทรี ดี White
วิตามินซีมีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจน แนทซีใช้รักษาอาการขาดวิตามินซี แนทซีจาก
Mega We Care
หน้าร้อนแต่ปูหอมเย็นสุดขั้วใหม่ Clear Frozen Peony สูตร Micellar ช่วยขจัดรังแค ผมหอมนุ่มสวย เย็นสุดขั้วผมหอมสุดขีด เคลียร์ทุกสูตรพิเศษ สี่สิบห้า บาท วันนี้ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น
ดำดำยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว เมื่อไอนึกถึงยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว
แอลกอฮอล์แอลซอฟยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดบาดแผล แอลกอฮอล์แอลซอฟฉลากสีฟ้า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถึงจะเจ็บขนาดนี้ฟรีแลนซ์อย่างผมก็ไม่ขาดรายได้นะครับ
ได้ยังไงล่ะครับ
เงินทดแทนจากประกันสังคมตามมาตรา สี่สิบ ช่วยพวกเราได้ครับ
และคนขายของออนไลน์ได้ไหมครับ
ได้สิครับ
แล้วพนักงาน เดลิเวอรี่ ได้ไหมครับ
ได้ครับของที่สั่งมาแล้วครับ
แล้ว
ไม่ว่าจะคนขายลอตเตอรี่แท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างแม่ค้านักแสดงช่างแต่งหน้าได้หมดครับง่ายๆเลือกจ่ายสมทบได้สามทางเลือกใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นสมัครได้ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านและเครือข่ายประกันสังคมสร้างสรรค์หลักประกันดีๆโดยสำนักงานประกันสังคม
ถ้าบ้านคือความสุขของทุกคนในครอบครัว ค้นหาสไตล์เฟอร์นิเจอร์ใหม่ที่คุณชอบ ไอเดียความสุขที่คุณใช่ ในราคาที่ไม่ต้องจ่ายแพง สิบถึงสิบแปด ตุลาคมนี้ คนรักบ้านพบกันที่ Impact
ประกันรถเปิดปิดไทยวิวัฒน์ จ่ายตามที่ขับ คุ้มครองใหญ่ ใหญ่ แต่จ่าย ประหยัดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รักเลย
ประกันรถเปิดปิดไทยวิวัฒน์
Handmade masks embedded with gratitude for Korea's help and support. In turn, Korea is donating masks to countries that came to its aid during the Korean War seventy years ago. We hope Korea's way of controlling COVID nineteen can bring hope and happiness to people worldwide during this difficult time. Share together, overcome together.
ดาลี่เปลี่ยนโฉมใหม่แล้วนะ มั่นใจกับดาลี่ Double Action สกัดจากมิ้นท์ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ได้มิ้นท์เข้มข้น ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ให้ปาก double หอม หอมสลบต้องดาลี่